สวัสดีครับ วันนี้เปิดจองกระต่ายครับผม เนาะใครเล็งตัวไหนไว้ทักมาได้เลยนะครับผมตอนนี้เหลือทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะครับผมมีทั้งผู้และเมียนะครับผม มีไว้สองเชลนัท หกนะครับผมเนาะ ทักมาครับสวยๆครับใหญ่ๆครับผม เบิ่มๆเลยนะครับผม เนาะ เดินทางรอบแรกวันที่เอ่อ สิบเก้านี้นะครับผม รอบถัดไปวันที่ยี่สิบหก แล้วก็ อ่าแล้วก็รอบวันที่สองนะครับผมรวมทั้งหมดผมจะส่งทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับผมคือ สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบหก แล้วก็วันที่สองนะครับผมใครสะดวกช่วงไหนก็ติดต่อมานะครับผมอ่าที่กล่าวไปนี่คือเป็นวันจัดส่งเนาะงั้นทักมาก่อนนะครับทักมาจองกันก่อนนะครับกินอาหารเม็ดได้แล้วครับ สวยๆเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกในวันที่ผมกล่าวมาก็ถ้าจองไว้ เรามาคุยวันจะส่งกันได้อีกรอบนะครับผมเนาะนี่อัปเดตให้ชมครับผมโอ้สวยๆครับผมกินอาหารเม็ดเป็นหมดแล้วนะครับผมกระต่ายทุกตัวแข็งแรงดีครับ เนาะ ตัวนี้คือที่เหลือเนาะเหลือเหลือ เหลือแปดตัวนี้นะครับผมเนาะใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เบิ่มเบิ่มครับผม โตแล้วโตแล้วกินอาหารเม็ดได้แล้ว นี่ ใครชอบใหญ่นะครับผม เชลนัทรู้สึกว่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย ก็เท่ากันแหละครับ <laughs> ดู ขนาดเท่ากันไอ้ขาวนี่ใหญ่กว่าที่ซ้ำมั้งเนี่ย นะครับผมมันก็มีตัว อ่า ตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนะครับผมคำว่าตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนี่หมายถึงว่า กระต่าย รุ่นเดียวกันเนี่ยมันก็มี ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะก็เหมือนคนนี่แหละแต่ถามว่ามันโตขึ้นน้ำหนักมาตรฐานมันแค่ไหนก็น้ำหนักมาตรฐานมันโตเต็มที่ก็คือสี่กิโลถึงห้ากิโลครับผมเนาะเหมือนกันเท่ากันนะครับสี่กิโลถึงห้ากิโล แต่ว่าพูดถึงว่าตอนเนี้ยตัวมันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ค้ากันเออแต่ว่าโตเต็มที่ก็สี่ถึงห้ากิโลเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เนาะ ใครสนใจทักมาครับกระต่ายนิวซีแลนด์ไว้สายพันธุ์แท้ครับ สำหรับเราไปทำเนื้อสีเราก็ไม่สนใจแล้วเราสนใจน้ำหนักแล้วนะครับผมว่ามัน คุ้มค่ากับการที่ เราไปชั่งกิโลขายหรือเปล่านะครับผม เนาะ โอเคครับทักมาครับใครสนใจกระต่ายนิวซีแลนด์แท้น้ำหนักโตเต็มที่ โตเต็มที่หนึ่งปีแปดเดือนถึงสองปีน้ำหนักสี่กิโลถึงห้ากิโลครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ